ประเทศสหรัฐอเมริการัฐเพนซิลเวเนียนะคะ เราก็จะเห็นชุมชนเผ่าอาเมดนั่งรถม้า สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมวันนี้อีกแล้วนะคะ Tukta จะพาท่านผู้ชมมาอุดหนุนรถ truck อีกแล้วนะคะ พามาดามมาด้วยนะคะ วันนี้นี่ใกล้ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมภาพบรรยากาศตื่นเต้นหลายปันว่าเจ้าของเปิดร้านเองที่พ่อพี่น้องมาหาเขาอีกแล้ว มาอีกแล้วนะคะ นี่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 ภาพบรรยากาศเดี๋ยวจะขึ้นไปดูก่อนนะคะ
ขึ้นไปดูข้างบน
เขาทำเหมือน เขาทำ
อ๋อ
ขึ้นไปดูข้างบน
เอง แต่พูดเราไม่ใช่อย่างนี้
อันนี้หมดค่าทำค่าอะไรไปเท่าไหร่คะเนี่ย
โอ้หมดเยอะนะ
แล้วโอ้ยไป
รวมทุกอย่างนี่เกือบเป็น
76ครับ
โน่
ขออนุญาต
รถ
แต่ครั้งรถคันแรกนะคันแรก
ขึ้นไปได้ โอ้ย ก็นี่ไงถึงบอกดีใจ
ใน เนี้ย
ในเนี้ยคันแรกคัน
ไม่มีนะ โอ้ดีแล้ว
หรูเลย
ไปดู
ป้าดพ่อพี่น้องหรูเลยนะคะนี่
เมื่อวานเราทำใหม่หมดนะ
โอ้ย ทำใหม่หมดเลย
ทำใหม่
อันนี้ซิงค์น่ารัก อันนี้ที่ล้าง โอ้โห
จ้ะ
นี่นี่นี่วันนี้พามาดูฟู้ดทรัคอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
อันนี้รถไทย
สวยงาม นี่ป้าดสะอาดสะอ้าน
เพราะว่ามันของใหม่อะเมื่อก่อนนะหลานชายเขาอยากให้เอา
ใช่ โอ้ยนี่นี่
ของเก่าแต่เราไม่อยากกลัวมันขาด
ที่ทอด หมดไปเป็นแสนเหรียญพุ่นเด้อพ่อพี่น้อง
ใหม่
หมดไปแสนเหรียญเกือบแสนเหรียญนะคะ ตกแต่งโน่นให้เขามาทำปงทำป้ายทำแบบโอ้อันนี้ก็คือเปิดออกด้านหลังได้นะคะ อุ้ย นี่ อันนี้เจ้าของร้านพี่เขาย้ายมาจากเทนเนสซีนะคะ เทนเนสซี นี่โอ้แบบโอ้สวยมากเลยนะคะ นี่บรรยากาศ
ร้อนร้อนเปิดรถแข่งนะเดี๋ยว
อุ้ย นี่ถ้าเกิดนานๆไปเดี๋ยวจะมาเป็นลูกมือเขานะคะ
ร้อนร้อนเปิดรถแข่ง
ฮอตสีแดงฮอตสีแดง อ๋อเปิดให้ smoke มัน
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้มันก็ใหญ่อยู่นะเนี่ยสวย โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวทำ
สวยสวยนี่ก็คือ cup อะไร อ๋อใส่น้ำ
อันนี้
โอ้ย
ใส่
นี่
ไทยที่เราขายแถวนี้อันนี้ต้องอันนี้ซี
อ๋อ
ดู
หมดเยอะนะคะเนี่ยโอ้ยนี่นี่เดี๋ยวจะสั่ง โอ้ยอันนี้คือตู้
ตรงเนี้ยสบายกว่าจะขายเขา
อ๋อ อันนี้ก็คือตู้โอ้ยเขาทำแบบว่า
เพิ่งงงนะ ไม่รู้เมื่อก่อนเขาบอกว่า
สะอาดสะอ้านพ่อแม่พี่น้อง
จะจ่ายตังค์แล้ว คือแบบคนเรามันพูดใจกันง่ายแล้ว
สะอาดสะอ้านพ่อแม่พี่น้อง
หาเจอกันนะ
โอ้ย
แล้วเขา
นี่เอาน้ำมาให้แบบดีใจมาก
โปรโมทต่อ เดี๋ยวจะโปรโมทต่อ
อุ้ยเดี๋ยวก็เปิด truck ตัวเองดีใจหลายนี่ค่ะ
ไม่ นะ
อู้คือแบบ หรูหรานี่บักละนั่นซ่อน
เขาจะใส่
พ่อพี่น้องเอ้ยข่อยดีใจหลายรถ truck food truck จากไทยแลนด์นะคะโอ้ยคันแรกคันเดียวพึ่งมานี่ดีใจว่าแม่นของว่าแม่นเป็นเจ้าของว่าแม่นเด้อค่ะ ของคนอื่นนี่ให้ดูมุมนี้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไงบ้าง Thai Basil นะคะ สวยงามมากพาเข้าไปชมด้านในแล้วนะคะ โอเคนะคะ นี่ โอเคนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะขอจบไปก่อนเนี่ยค่ะพาเบิงด้านในของรถ truck แล้วนะคะเพราะพี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บผักบ้านเพิ่นก่อน